มีผู้ก่อเหตุไปขว้างระเบิดแสวงเครื่องพร้อมอาวุธปืนไปกราดยิงโกดังแห่งหนึ่งที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสทีนี้เจ้าของโกดังเนี่ยออกมาอ้างนะครับว่าก่อนหน้านี้เคยถูกข่มขู่ให้ออกจากพื้นที่เบื้องต้นตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าเป็นฝีมือของกลุ่มใด เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดนราธิวาสพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุขว้างระเบิดแสวงเครื่องแบบไปป์บอมแล้วก็ใช้อาวุธปืนยิงซ้ำใส่โกดังเลขที่ หกสิบทับสิบเอ็ด บริเวณดินเลียบพรมแดนริมแม่น้ำสุไหงโกลก ช่วงบริเวณท่าเรือฮูมอลานัสหมู่หกตำบลเจ๊เหอำเภอตากใบ ตัวโกดังเนี่ยมีร่องรอยกระกระสุนปืน เอช เค เอ็ม สิบหก แล้วก็กระสุนปืนพกขนาด เก้า มอมอ ตัวอาคารเสียหายทั้งหมดจากแรงระเบิด จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าระหว่างทางก่อนถึงโกดังประมาณ เจ็ดสิบ เมตรเจ้าหน้าที่พบระเบิดแสวงเครื่องที่คนร้ายประกอบใส่ไว้ในถังแก๊สหุงต้มจากประเทศมาเลเซียหนักประมาณ ห้าสิบ กิโลกรัม จุดชนวนด้วยวิทยุสื่อสารวางอยู่ใต้โคนเสาไฟฟ้าริมถนน เจ้าหน้าที่เชื่อว่าคนร้ายเนี่ยอาจจะแฝงตัวเพื่อจุดชนวนแต่ว่าเจ้าหน้าที่ อี โอ ดี ใช้เครื่องแรงดันน้ำ ยิงทำลายวัตถุระเบิดดังกล่าวไว้ได้ นายมูเดงนาวีเจ้าของโกดังเนี่ยเผยว่าก่อนหน้านี้ถูกข่มขู่ให้ออกจากนอกพื้นที่แต่ว่าตัวเองเนี่ยเพิกเฉย กลุ่มที่เคยข่มขู่เลยให้สมาชิกของกองกำลังติดอาวุธของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง
แล้วหลังจากซักถามหลายชั่วโมงแล้ว พอจะมีอะไรเพิ่มเติมให้บ้าง
นำกำลังมาขว้างระเบิดแล้วก็ยิงถล่ม ด้านพลตำรวจตรีปราบพานีมงคลรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าเผยว่าหลังจากนี้เนี่ยต้องมีการตรวจสอบว่าเป็นฝีมือของกลุ่มไหน และสอบปากคำคนที่เห็นเหตุการณ์อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ